เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยสภาพดีพร้อมใช้ได้เลย คันนี้เป็น Honda Civic ครับ Dimension สวยปิ๊งเลย บอดี้เดิมๆตะเข็บซอกมุมเดิมๆครับ เจ้าของดูแลอย่างดี ห้องเครื่องสะอาดมากๆตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก สวยสะอาดพร้อมใช้ครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ สีสันสวยงาม บอดี้เดิมๆบาง ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่เคยแก๊ส น้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆครับ ภาษีเต็ม พร้อมประกันชั้นสองบวกให้ด้วย ซ่อมเขาซ่อมเราชนหายไฟไหม้ ขับขี่แบบสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ แล้วเจ้าของแก้เรื่องเบรกให้แล้วเรียบร้อยครับ ช่วงล่างจัดการให้เรียบร้อยไปใช้ต่อได้เลย ซ่อมบำรุงเซอร์วิสให้แล้วพร้อม พร้อมใช้ได้เลยนะครับ สุดคุ้มในราคาเพียง หกหมื่น บาทนั่นเอง ซื้อไปใช้ได้เลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวเอง คันนี้พิกัดดูรถอยู่ระยอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ภายในยังสวยนะครับ เบาะหนังฟูๆ ไม่ขาดไม่แฟบ มีที่เท้าแขนให้ด้วยครับสำหรับตัวเบาะ แผงคอนโซลสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า โดยรวมก็สวยสมบูรณ์ทั้งภายในภายนอกครับ พร้อมใช้ครับ หกหมื่น บาท สนใจติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ